กลางมหานครกรุงเทพ เมืองที่เต็มไปด้วยผู้คน การจราจรและแสงสีไม่เคยหลับไหล มีสถานที่หนึ่งซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ราวกับหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่ง นั่นคือสุสานวัดดอน สุสานจีนที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทย พื้นที่กว้างใหญ่หลายร้อยไร่แห่งนี้ ถูกขนานนามว่าอาณาจักรของผู้ตาย หลุมศพนับพันเรียงรายแน่นขนัดจนแทบจะกลายเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง เมืองที่ไม่มีใครอยากเข้าไปหากไม่จำเป็น เมื่อยืนมองจากภายนอก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือแนวกำแพงสูง เก่าแก่ที่ปกปิดความลึกลับไว้ภายใน ภายในเต็มไปด้วยป้ายศพหินอ่อนที่ถูกจารึกด้วยอักษรจีน บางป้ายยังคงชัดเจน บางป้ายเลือนรางจนแทบมองไม่เห็น หลายหลุมถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นเวลานานจนหญ้าป่าขึ้นรก สลับกับหลุมที่ยังมีญาติมาเยี่ยมเยียนบ้างประปราย ภาพเหล่านี้สร้างบรรยากาศที่เย็นชาและกดดัน ยิ่งในยามค่ำคืน ความมืดที่เข้ามาปกคลุม ก็ยิ่งทำให้สุสานดูน่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจะอธิบายได้ ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ บางเรื่องเป็นเพียงข่าวลือที่เล่าต่อกันมา แต่บางเรื่องมาจากปากของผู้ที่เจอกับเหตุการณ์ประหลาดด้วยตัวเอง คนขับแท็กซี่ที่เล่าว่ารับผู้โดยสารขึ้นมาจากแถวสุสานแล้วหายไปต่อหน้าต่อตา คนงานก่อสร้างที่ทำงานใกล้พื้นที่นี้ ซึ่งเห็นเงาลึกลับตามตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญในยามดึกโดยไม่มีที่มา ทุกเรื่องราวเหล่านี้ค่อยๆก่อร่างสร้างชื่อเสียงให้สุสานวัดดอนกลายเป็นตำนานของความเฮี้ยน หลายคนบอกว่าเพียงแค่ก้าวเท้าเข้าไปในพื้นที่จะรู้สึกถึงความเย็นที่ไม่ใช่ลมธรรมดา แต่เป็นความเย็นที่ซึมเข้ามาในร่างกาย ราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้าจ้องอยู่จากมุมมืด ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคนที่มีจิตอ่อนไหวเท่านั้น แม้แต่ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ ก็ยังยอมรับว่าบรรยากาศที่นี่แตกต่างออกไปจริงๆ มีเรื่องเล่าหนาวสันหลัง